ราศีเมษนะครับ ก็มารับชมรับฟังรับคำทำนายว่าในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวเมษจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเรามาลุยกันเลยนะ เรื่องงานเนี่ยถือว่าชาวเมษเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ นะครับ ในเรื่องในลักษณะว่าในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งการงานว่าจะมีการอยากจะโยกย้ายหรืออยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังของชาวเมษเนี่ยอาจจะมีเรื่องในลักษณะประมาณนี้เนาะก็ต้องคิดพิจารณาตัดสินใจให้ดีว่ามันจะลงเอยลงตัวกับเรามากน้อยแค่ไหน ซึ่งถ้าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะมีความก้าวหน้า หรืออยากจะมีคุณภาพชีวิตการทำงานที่ดี คุณเองก็ต้องกล้าที่จะเด็ดเดี่ยว กล้าตัดสินใจและลงมือทำนะครับ และเดอะสตาร์เนี่ยมองว่าไพ่ใบนี้น่าจะเกิดผลดีกับชาวเมษในช่วงครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมนี้นะ อีกหนึ่งปัจจัยที่อยากจะบอกชาวเมษนะครับในเรื่องงานนะ ช่วงนี้ ต้องดูเรื่องเอกสาร และก็เรื่องเกี่ยวกับพวก material อะไรที่มันดูเป็นลายลักษณ์อักษรหรือสิ่งใดที่มันมีเกี่ยวกับตัวเลขเงินเงินทองทอง ชาวเมษต้องมีความรัดกุมในเรื่องตรงนี้ให้ดีๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะเปลี่ยนงานเมื่อกี้เกริ่นๆไปแล้วเนาะอ่ะเป็นช่วงที่ชาวเมษต้องตัดสินใจละ อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะ moving up ในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานจะโปรโมทงานอะไรใด ๆ หรือได้รับ offer ในเรื่องงานอื่นๆในเนี่ย ก็ตัดสินใจให้ดีนะ แล้วก็มองได้ว่าชาวเมษ ถ้าตัวคุณเองมีความมั่นใจในผลงานที่ตัวเองมีศักยภาพเพียงพอที่จะขยับขยายหน้าที่การงานอะไรอย่างนี้ได้อ่ะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวเมษนะครับ ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสักนิดนึงนะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าตัวคุณเองมีการวางแผน มีการรับมือ ในเรื่องเกี่ยวกับธุรการ หรือในเรื่องเกี่ยวกับการงานติดต่อเจรจาอื่นๆใดๆเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่ามีการวางแผนที่ดีแล้วเนี่ยการไปประมูลงานหรือการไปติดต่อพูดคุยที่จะเกิดผลประโยชน์ให้กับตัวเราเองเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับก็คือตัวคุณเองอ่ะก็ต้องวางแผนให้ดีในเรื่องเกี่ยวกับ การเตรียมข้อมูลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้